เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จะเขย่า
พอ
ยาว
ปวดขี้ปวด
โอ้
เฮ้ยเด็กได้
ส้ม
ของแดกข้าว
ไม่รู้งานเลยอันนี้
เอาเฮ้ย
อ้าวเด็ก
อันนี้คือเก็บเลยใช่ไหมเนี่ย
Thank you thank you
โอเค
ไปแล้วนะกลับบ้านแล้วนะ
กลับเลยกลับเลย
ส่งอะไรประกวดวันไหนอะไรวะ
พี่น้องแก่ย่างออกซิเจนเนี่ยอ้าวไม่คลอง
อ้าวฟังแล้วแต่ยังไม่แกะ เล่นเลยป่ะแหม
มันตีทันสุดได้ยังไง คุณแม่มันต่ำมากเลย
โชคดีสีภรรยา
ตีถนัดได้ยังไงวะไม่เข้าใจ มันนั่งใกล้ขนาดนี้ด้วยนะ ไม่เชื่อเลย
ช่วยตาลปะ
เอาเลย ยังไงก็ได้ก็แล้วแต่
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเริ่มไปทำงานคอนเสิร์ตอย่างนี้
งานอะไรวะ
งานแฟต
เฮ้ย
ที่แพ็ค
มีเหลืออีกป่ะ
ผมไปทำงานคอนเสิร์ตเนี่ย
มีเหลือที่อีกป่ะ
เฮ้ยขอไปทำด้วยดิ
น่าจะมีไปได้ปะ
ทำด้วยดิ
พรุ่งนี้7 โมงอิมแพคนะพี่
เออว่างปะล่ะ
ให้ไปทำมาใช่ป่ะ
ว่างแล้วว่าไปว่าเดี๋ยวผมบอกเพื่อนให้
เออดีดีดี
เดี๋ยวเราแป๊บนึงผมโทรบอก
คือมีต้อง
ได้ตังค์เนี่ย
ได้
work
การคนอีกใช่ป่ะ
ได้
ไม่ใช่ไปแล้วแป้วนะ
ประมาณ500นะพี่
เออกี่วัน2 วันใช่ไหม
ไม่วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็3 วันวันนี้มี3 วัน
เฮ้ยอีก3
อ๋อ
วันเลยเหรอ
อ๋อเหรอ
2-3 วันนี่แหละ
แต่ถ้าไปพรุ่งนี้คือได้เลยใช่
ก็ได้เลย
เออไปเดี๋ยวดูดนตรีด้วย
เฮ้ยแล้วเราไม่ได้บรรจุอะไรเหรอ
ฮะไม่หรอก
ก็คือไปบอกชื่อเขาเหรอ
ไปอีเวนต์ไงอีเวนต์ เฉยๆใช่ไหม
ฮะ
รับ job อีเวนต์เฉยๆฮะ
7 โมงฮะ
7 โมงถึง Impact เลย
เออได้
เฮ้ยไปด้วยกันเลยอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวดิ เคลียร์โทรหาเพื่อนไม่ได้ด้วยไง
เมืองทองไง ทำไมอ่ะ
ได้ผมโทรคืนนี้ผมโทรเรื่อยๆแหละ ดีเลยไม่มีเพื่อน
ไม่ใช่ไปแล้วแบบเพื่อนเขาบอก
ไม่คือตอนนี้มันบอกต้องการ20เขาบอกต้องเอาคนของกิน20 คน
ไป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 
เอาดิไป
โมงใช่ไหม
ก็ซ้อมเสร็จแล้วนะ
ฮะ
ซ้อมเสร็จแล้ว
ไปไหนเปล่า
นายฤทธิ์ครับนายฤทธิ์ครับโปรดทราบครับ
เป็นแบบไม่มีเบสได้ไหม ไม่ได้แกะเพลงเลย
พรุ่งนี้แอมต้องตื่นแต่เช้าเลย
7 โมง
ใน 7 โมงถึงนู่นนะพี่
เออไม่พี่ได้โทร cancel เพื่อนพี่ชวนไปสมัครงานพี่ไม่ไป
อ๋อ เดี๋ยววันนี้พี่เขาโทรเชิญ cancel นะผมโทรเพื่อนติดก่อน
เออโทรเลย
เฮ้ยได้ทั้งฟังดนตรีได้ทั้ง
พี่ cancel เลย จริงๆพี่พูดจริงๆ
เอาเฮ้ย
cancel เลยพรุ่งนี้7
ลืม
โมงเช้า 7 โมงเช้าถึงอิมแพคโยโย่โยโย่
ลืม
Work. You better work. Turn to the left. Work. Now turn to the right. Work. Sashay, Shantae. It don't matter what you wear. Doesn't matter what you wear.
บอกให้จอด ถามเขาแล้วบอกเฮ้ยไม่ได้ ก็วนมานี่ปุ๊บจอดหน้าห้องน้ำ หน้าน้ำเสร็จปุ๊บยามบอกจอด
จอดนู่นนี่หว่า
จะไปจอด
ใครบอกไม่ได้
ไม่ยามบอกว่าเอ้ย
อ่ะ
จอดนู่นปุ๊บจอดนู่นปุ๊บไล่มันจอดนี่มาถึงนี่ปุ๊บกูจอดเลยกูไม่ไปแล้วกูจอดแล้ว
เดี๋ยว เขาสองเลย
เดี๋ยวแม่งก็วอเองอ่ะให้ขยับรถเดี๋ยวกูค่อยขยับ ถ่ายเหี้ย
ถ่ายรูปเห็นเราถ่ายรูปนะแล้วอิจฉาไง ถ่ายรูปนะ
เพลงต่อไปมอบให้กับคนที่อกหักทุก